สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวเราจะมาทำที่ล้างถ้วยล้างจานให้เด็กๆ ที่ล้างถ้วยล้างจานนี่ เอาแบบชอบตรงไหนหิ้วไปล้างตรงนั้นก็ได้ เอามาวางไว้นี่ก่อน เฮ็ดอยู่นี่ ไม่ใช่จะทำตรงนี้ ทำในร่มก่อน โอเค ทำในร่ม ไม่ใช่จะวางตรงนี้นะทุกท่าน ผมจะตอกในร่มนี้ก่อน มันแดดฮ้อน มันแดดร้อน เอาไปตอกในฮ่ม พอ ที่เหลือเอาไม้แป้นมา มีครัว มีที่ล้างถ้วยล้างจาน มีที่เก็บตู้กับข้าว จบ พรุ่งนี้เดินไฟ เดินไฟปูกระเบื้อง เข้านอน ขาดแต่มาอาบน้ำให้ บ่ต้องดอกเนาะ <laughs> บ่ต้องดอกเนาะ มาอาบน้ำ อาบน้ำตบดากนอนนะ บ่ต้องดอกเนาะ แต่แม่นในเมาเด้เนาะ ยาวโพดบ่ฮะ ตรงนี้เนาะ พอดีงาม
เมตร 3 เมตร 5 เมตร 30 เมตรเลยก็เพิ่มเลย
ส่ำนี้ละ แทกใส่กันดู โอ้ ถืกตะปูพอดีฝั่งนี้ ลองเมื่อกี้ เออ เอายาวส่ำใด นี่ เอา เหยียดแปนสุดเลย นะครับ ใบอิน มุดอีกหน่อย อิน มุดอีกหน่อย เออ มีประตูอีกไหม เออ อ่ะ ตอกตะปู โอ้ หันไปปะตาอยู่มงเปียงๆ เลยไหม เจาะมงเตียงๆ อายุไหม เกีย เตียงๆ เตียงพวก เดี๋ยวหาที่พื้นที่เรียบๆ วางก่อน น้องเอ้ย รู้สึกว่ามันสิบ่เสมอกัน เออ เออ เอา อ่ะ ดี นี่ อยู่แล้วไหม ประมาณนี้ละ เอาเลย จาน ไปปัตตยูเถอะ สิวตากกึนะ ก็ไปตะปู 3 ดีกว่า ตะปู 3 รถ แม่งไปกักในตะปู 2 ดึงจะตู้นะ ก่อนจะตู้ เออ อย่าได้มาเสมอนะจิ มือสิเว้ย อ่ะ ในทางที่ดีอะ เมาไห้แล้วพี่น้องเอ้ย นะ ได้หมดแหละ เอามาโลด
นี่อีกแผ่นหนึ่งอะ
อ่ะ จัดการ ไห้แล้วพี่น้องเอ้ย ไห้แล้วบัดนี้ ไห้หนักแล้วบัดนี้ ย่า แจ๋ว พอดีเลย โอ้ อีกเจ้าตู้ดึงจะนะ จะไหนแม่ปะตะกอจิแหละ อ้าว เนี่ย ลองเบิ่งอีกแผ่นเป็นได พอดีบ่แผ่นนี้ มันสิเกินจักหน่อยเนาะ พอดีละ มุมนี้เอา เอา แจ๋ว หาเต้าดีดก่อน ที่ล้างถ้วยชาม แบบบ้านนอก ฮะ ดีดตรงไหนก็ได้ที่ไม่มีตะปู มีตะปูอยู่บ่ โอเคเนาะ ปลอดตะปูเนาะ ไม่มีเนาะ อ้าว ตัดเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้